สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ วันนี้ขับรถให้กูตั๊กถือกล้อง เรากำลังเดินทาง ไปภารกิจกันนะครับ นี่ก็ใช้เส้นทางผมอยู่บนถนน ราชพฤกษ์นะ ถนนนี้ผมใช้บ่อยฮะเพราะว่าจากที่บ้านเนี่ยเวลาจะไป เหนือไปอีสานซึ่งผมจะไปทางนี้บ่อยกว่าไปทางใต้ ไปเหนือไปอีสานหรือไปตะวันออกก็ตามเนี่ยผมจะใช้เส้นนี้ เป็นประจำนะ พอ บางทีออกจากบ้านแต่เช้า แล้วก็มักจะหาอะไรรับประทานอาหารเช้าเพราะว่า บ้านโดโด้พาเที่ยวของเรานี่ อาหารเช้าเป็นมื้อสำคัญนะฮะ วันนี้ก็เลยค้นพบร้านหนึ่งเป็นร้านขายอาหารเช้า นะครับซึ่งอยู่บนเส้นทางเนี้ย แล้วเขาเปิดตั้งแต่ตี 5นะ ส่วนมากเราจะหายากนะฮะร้านอาหารเช้าในกรุงเทพไม่เหมือนต่างจังหวัด เขาชื่อว่าร้าน Good Morning Cafe หรือ Coffee เนี่ย นะครับอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวอีกไม่ไกลก็จะถึงแล้วก็เลยจะพาเพื่อนๆไป ชิมอาหารเช้าของร้านนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับไปดูพร้อมๆกันฮะผมก็ ไปครั้งนี้ครั้งแรกนะ ไป ร้านนี้ไปดูไปชิมพร้อมๆกันเลยครับมาคุณตั๊ก หวัดดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
พี่โดครับหวัดดีครับยัง
สวัสดีครับ
ครับโดจะไปกินอะไร
ทานอาหารอะไร
โดจะไปกินอาหารอะไร
ไม่เป็นไร
เบรคฟาสต์ไป นี่ครับ กำลังมุ่งหน้า แล้วก็อยู่บนถนนราชพฤกษ์ครับ นะครับเรามาถึงแล้วครับเพื่อนๆครับ
ตัดเข้าไปยังถนนราชพฤกษ์แล้วเลี้ยวซ้าย
นี่ทางซ้ายนี่ป้ายเขียวๆดำๆเห็นไหมฮะ Good Morning
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่ครับ ถึงแล้วถึงแล้ว Good Morning กาแฟเบเกอรี่สุดยอดอาหารเช้านี่ครับ ร้านอาหารเช้าที่ผมใฝ่ฝันมานาน มาครั้งแรกนะครับเพื่อนๆเราไป
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ดูด้วยกันครับ เดี๋ยวจอดรถให้เรียบร้อยโชคดีเลยครับได้ที่จอดรถอย่างสะดวกสบายเนี่ยฮะหน้าร้านก็อยู่นี่ครับ ร้าน Good Morning นะครับ เปิด 6 โมงถึงบ่าย 3นี่ นี่ครับเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะ อธิบายเส้นทางก่อนนี่กลับกรุงเทพนะฮะเนี่ยที่เห็นท้ายรถวิ่งไปเนี่ยกลับกรุงเทพ แล้วก็ฝั่งนู้นก็คือออกนอกเมืองนะ ไปทะลุจะไปสุพรรณไปอีสานไปเหนืออะไรเนี่ยไปทางนี้ได้นะครับ แต่อันนี้เป็นอยู่เขตจังหวัดนนท์ฮะ ไปคุณเดินไปเข้าไปในร้านกันไป ดูในร้านพร้อมๆกันครับ น่านั่งน่านั่งน่านั่ง มาดูวัดอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิก่อน วัดอุณหภูมิให้เรียบร้อยบรรยากาศในร้านนะครับ บรรยากาศในร้านน่านั่งมาก เดี๋ยวเราหาที่นั่งสบายๆ จัดโต๊ะให้นั่งกันเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็มีที่นั่งเยอะมากนะฮะแล้วก็ร้านอาหารก็กว้างขวางดี เสียงน้ำตก สร้างบรรยากาศด้วยการฟังเสียงน้ำตกนะมีรูปเคารพเจ้าแม่กวนอิม สบายมากเป็นห้องปรับอากาศครับที่นี่ โดกินอะไร เดี๋ยวเราดูเมนูนะเดี๋ยวเราดูเมนูกันว่า มีอะไรบ้างนะครับ มีครัวซองที่คุณชอบด้วยนะ เรามาดูตรงนี้เรามาดู บรรยากาศในร้านของเขา นี่ครับ เบเกอรี่ครัวซอง อัลมอนด์ครัวซอง ก็มี เค้กนะครับอันนี้น่าจะ เป็น เค้กแบบของญี่ปุ่น เป็นโลอ๋อครัวซองนี่น่าจะทำมาสดๆร้อนๆ ตรงนี้ก็เป็นกาแฟ ร้านกาแฟ ขอเมนูหน่อยครับ ขอเมนูหน่อย นี่กาแฟเขาเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
ทานนี่นะเค้กมะพร้าว
มาดูบรรยากาศตรงนี้ครับ สาธุเจ้าแม่กวนอิม เมนูเขา มีน่าทานหลายอย่างนะมีหลากหลายนะคุณหลากหลายไหมเมนู เมนูหลากหลายมากเลย นี่ เปิดให้เพื่อนๆดู มีทั้งเป็นอาหารฝรั่งนะฮะแล้วก็มีเป็นข้าวต้มก็มีนะ เป็นข้าวต้มมี ไข่พะโล้อะไรเงี้ยเป็นเบรคฟาสต์แบบข้าวต้มก็มี อันนี้เป็น สลัด คุณของถูกใจคุณ นี่สลัด ถูกใจไหม
ทำนา
ใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยสั่ง แต่อันเนี้ยเขาดีกาแฟฟิน กาแฟหยดจากเม็ดกาแฟเวียดนามแท้ ผมได้ยินชื่อของร้านเขาว่า Good Morning ผมนึกถึงในสมัยที่ มีหนัง Good Morning เวียดนามอะฮะ พอมาเจอเมนูกาแฟเวียดนาม ก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เราเจอร้านอาหารเช้าในฝันฮะอยู่ในเส้นทางที่เราเดินทางกันอยู่พอดีใช่ไหมคุณ เขาเปิด6 โมงเช้าถึงบ่าย 3นะครับเพื่อนๆครับบรรยากาศน่านั่ง ตอนนี้ เรามาครั้งเนี้ยวันนี้เรามีเวลาเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีงานไปงานกันตอนบ่ายๆนะฮะ ไปแถวแถวรังสิตปทุมธานี นี้เราก็เลย ใช้เวลาตรงนี้ได้นานๆเดี๋ยวเราจะลองชิมเขามีเมนูเป็นข้าวต้มด้วยนะอาหารเช้าก็เป็นข้าวต้มผมสั่งข้าวต้มชุดมาครับ สั่งข้าวต้มชุดมาแล้วก็ เดี๋ยวพอกินข้าวต้มเสร็จเราก็จะ ทานกาแฟกัน กินข้าวต้มเสร็จเราก็จะทานกาแฟ กับเบเกอรี่ ทีนี้คุณแต่งตัวให้โดโด้เป็นยังไงเนี่ยจะไปงานอะไร โดจะไปงานอะไรครับ งานอะไรนะ ไปงานอะไร งานศพมาแล้วครับ นี่กับข้าวที่ครูตั๊กสั่งไป
ต้มกุ้ย
นึกว่าจะจานเล็ก กับข้าว วันนี้เรามาสั่งแบบเป็นอาหารเป็นข้าวต้มก่อนนะฮะ ก็เลยเป็นเมนูข้าวต้มก่อน อันนี้ไข่เจียวฮะ
ไข่เจียวค่ะ
ไข่พะโล้
ดำน้ำเห็ด
นี่ครับมาแล้วครับกับข้าวมื้อนี้ของเรา มาครั้งนี้เป็นครั้งแรกผมคิดว่าร้านนี้คงต้องมีอีกหลายๆครั้งต่อไปครับ
ต้มหน้าทาน
ฮะ
ข้าวต้มหน้าอร่อย
ข้าวต้มน่าอร่อย อ้าวทานเลยทานเลยทานเลยคุณ
ชอบข้าว โดน
ทานเลย ข้าวต้มเขานุ่มดูนุ่มน่ารับประทานมาก อร่อยไหม กานาชากานาชา ข้าวโอเคเลยครับ คุณตั๊กกินข้าวคุย FC ไม่เลย
ซีค่ะด้วยค่ะทานอร่อยมาก
FC บอกคุณตั๊ก ไม่ค่อยคุยด้วย เดี๋ยวจะสั่ง เมนู เป็นอาหารฝรั่งบ้างครับเดี๋ยวเพื่อนๆเรา ขอให้เขาเคลียร์ข้าวต้มไปฮะ <laughs> แล้วเราก็เคลียร์โต๊ะเดี๋ยวเราจะสั่งเป็นอาหารเช้าแบบฝรั่งนะมาทานกันสั่งกาแฟ เพื่อนๆอย่าหาว่าทานเยอะนะเพราะว่าส่วนมากช่องโดโด้พาเที่ยวนี่มื้อเช้าเป็นไง เรากินมื้อเช้าเป็นมื้อหลักนะตอนเย็นๆเราไม่ค่อยได้ทาน นี่ฮะพอสั่งอาหารฝรั่งนี่ร้านนี้เขามี
น้ำร้อนลวกช้อน
ช้อนเนี่ยลวกอันนี้น้ำร้อนนะฮะเนี่ย
ร้อนมาก
ร้อนเนี่ยร้อน
ชาร้อน
ชาร้อนก็โดโด้สั่งชามะนาวไปไม่ใช่เหรอ
ชาร้อน ชามะนาว
นี่ครับ
ลูกค้าได้สั่งช็อกโกแลตเค้กไหมคะ
นี่ครับมาแล้วช็อกโกแลตของครูตั๊ก แล้วร้านนี้เขายังมี เบเกอรี่เป็นโอซาก้านะฮะ Premium Japanese Cake ยี่ห้อโอซาก้า บริการด้วยนะฮะ มี สินค้าของทางร้าน หลากหลาย มาแล้วครับไข่กระทะไข่กระทะ ร้อนอยู่นะโดระวังร้อนอยู่
ค่ะ
คุณยกโชว์หน่อยสิไข่กระทะ
พี่โดยกเสียพี่โด
ช่วยกันยกช่วยกันยกสองคน
ของพี่โจเอง
เมนูไข่กระทะนี่ผมสั่งเป็นแบบ มีเดียมนะฮะบอกเอาไข่สุกแบบมีเดียม ของครูตั๊กมาแล้วอันนี้อะไรจ๊ะ ฟรุตสลัดฟรุตสลัด เอ้ สวยงามสวยงามพระราม8พระราม9ฟรุตสลัดของครูตั๊กครับ
น่าอร่อยมากนะคะ FC
ครูตั๊กยกโชว์หน่อย อันนี้ด้วยน้ำสีเหลืองน้ำสีเหลืองด้วย นี่ร้านนี้เป็นเมนูของผมครับอันนี้เป็นคลับอันนี้มาทางนี้เลยครับน้อง นี่ครับ คลับแซนด์วิช นี่ น่ารับประทานไหม โดโด้ถือโชว์หน่อย
อ๋อ
นี่ มาอันนี้ และอันนี้ทำไงอะน้องพี่ทำไม่เป็น
ไม่ได้ทำอะไรค่ะอันเนี้ยลูกค้าเดี๋ยว
มันยังไงครับ อ๋อตอนนี้รออย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะอันนี้เราใส่น้ำร้อนมาแล้วค่ะลูกค้ารอหยดประมาณ5
ครับ
นาทีนะคะ
อ๋อใส่น้ำร้อนลงไปในนี้แล้วเดี๋ยวรอให้เขาหยด
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วนี่ก็คือนม
แล้วถ้าชอบหวานมันก็ลูกค้าเติมนมข้นได้อันนี้เป็นชาจีนไม่มีคาเฟอีนทานแล้วนอนหลับ
เติมนมลงไปแล้วก็ อ๋อครับขอบพระคุณมากครับครับ มีชาจีนไม่มีคาเฟอีนทานแล้วนอนหลับ น้องเขาบอกว่ารอมันหยดแล้วเมื่อไหร่มันจะหยดอ่ะ
5 นาทีเขาบอก5 นาที
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้ผมไปแง้มฝาคันนี้แต่ร้อนนะฮะจับไม่ได้เลยพอไปแง้มนิดนึงก็หยด เมื่อกี้ถ้าไม่แง้มมันไม่หยด มันคงจะมีสูญญากาศอยู่อ่ะ ผมไปกระดกมานิดนึงเลยหยดเลย หยดถึง
บอกรอ 5 นาที
อย่างนี้เลย ประมาณ5 นาทีนะฮะคงจะหยดหมด
ใช่
เป็นไงน่ารับประทานไหมคุณ
อร่อยมากค่ะ FC นะคะทานเผื่อค่ะ
อันนี้เราก็สั่งเป็น เมนู
อาหารเช้านะคะสำคัญนะคะต้องทาน ผัก ค่ะผักสด
ทานเลยคุณเอาช้อนให้โดโด้เลย
ก็ทาน ยังไงช้อนพี่ด้วยเลย
แล้วเมื่อกี้คลับแซนด์วิชของผมสั่งเป็นเขามีให้เลือกนะฮะนี่ผมเลือกเป็นคลับแซนด์วิช เบคอนนะ
ชอบตรงที่เขาลวกช้อนด้วยน้ำร้อน
เขาลวกช้อนด้วยน้ำร้อน
อ่ะพี่โจ้ครับ
จะตักดูโดโด้หน่อยเดี๋ยวใส่เยอะไป
อ่า
วาง ลงมา
ไหม จะใส่อะไรอีก ใส่ซอสมะเขือเทศด้วยเหรอ พริกไทย อ่าโอเคเก่งมากครับ เลยครับ
มีพริกไทยไหม นี่พริกไทย อันนี้พริกไทยคุณหมุนให้โดโด้หน่อย หมุนพริกไทย คุณตั๊กทำไม่เป็น อ่ะจ่องี้แล้วหมุนข้างบนหมุนข้างบน
ออกแล้ว อ่าโอเคออกแล้ว
ดูกาแฟหยดผมเนี่ยหยดไปถึงไหนแล้ว ร้านนี้ขับแซนด์วิชครับ เขาบอกว่าเป็น ชาจีน ไม่มีคาเฟอีน แก้วค่อนข้างร้อน ชาจีนไม่มีคาเฟอีน หาอุ้ม เป็นไงคุณสลัด
อร่อยมากค่ะไอติม
เล่ารสชาติเพื่อนๆหน่อย
มีประโยชน์แล้วก็ ผลไม้ จะออกแบบ
มีมาสองอย่างเหรอ
ไม่สองอย่าง
ตอนนั้น
ชอบน้ำข้น
แล้วเป็นไงรสชาติเป็นไง
มันก็จะออก มันนิดนึง
ผมชักหิวกาแฟแล้วผมจะเปิดดูแต่ร้อนนะ ร้อน ก็ใส่ไปอย่างนี้
พูดถึงฟัง
หมดละ ร้อน เปิดออก หยดหมดแล้วเปิดออก ที่จะเป็นอย่างนี้ฮะ กาแฟเข้มข้น และเป็นกาแฟเข้มข้นเขามีขนมมาให้กินด้วยนะ ในเซตของเขา จะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวก็คนเอา โดยแยกชั้นพ่อไปกินแล้ว กาแฟเขาเข้มข้นมากนะ เข้มข้นอร่อย เห็นคนเขาพูดว่ากาแฟเวียดนาม มันเข้มข้นมากนะ ไม่ก็ขมบ้างแต่ว่ามันเข้มข้นอร่อยดี อร่อยติดใจฮะ ติดใจกาแฟเวียดนาม ลืมบอกน้องเข้าไป เกียวโดไม่ทานไส้กรอก ทีหลังมาต้องสั่งต้องบอกว่าไม่ต้องใส่ไส้กรอก
ด้วยกันนะคะ
ที่ผมลืมดูราคาในเมนูเขาไม่แพงใช่ไหมคุณ ราคาไม่แพง
ถ้าเป็นแบบนี้ก็60
ก็เดี๋ยวสรุปมาสรุปราคาเดี๋ยวเพื่อนดูแล้วกันนะครับ ก็ยังมีเบเกอรี่มีครัวซอง มีอะไรอีกหลายอย่าง
ค่ะพอกินได้ใช่ไหมคะยังค่ะ
กินผัก
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่มันช้าไปหน่อย
บริการดีมากครับร้านไก่ผัก กาแฟอร่อยมากจริง เดี๋ยวจะสั่งกาแฟ เป็นแบบเย็นของเขาอีก
อร่อย
อย่างหนึ่งขึ้นรถไป มีพูดค้างว่าเขาจะมีเบเกอรี่นะฮะมี ฮอกไกโดใช่ไหม ยี่ห้อฮอกไกโดอ่ะ เบเกอรี่ สายพันธุ์ญี่ปุ่นยี่ห้อฮอกไกโด พาไปดูแล้วก็มีครัวซองแต่วันนี้ไม่มีท้องจะเก็บแล้วเนาะ เดี๋ยวต้องมาอีกต้องมาอีกยังมีพวกโจ๊กพวกอะไรนะ แต่จะมี EP 2ของร้านนี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับก็อิ่มอร่อยเป็นที่เรียบร้อยครับ อร่อยมาก2ชุด ชุดข้าวต้มแล้วก็ต่อด้วยชุดอาหาร ฝรั่งนะฮะ ก็อิ่มฮะ พวกเราอาหารเช้าเป็นอาหารหลักเนาะ โดอิ่มยัง อร่อยไหมครับ อร่อยไหม เดี๋ยวมาคิดตังกันครับดูซิว่า เป็นเงินเท่าไหร่ เห็นคุณตั๊กดูในเมนูเมื่อกี้บอกว่าราคาอาหารไม่ค่อยแพงใช่ไหม ครับผม
705 บาท
เท่าไหร่นะจ๊ะ
705 บาท
705 บาทอ๋อไม่แพงอ่ะคุณตั๊กดู น้องนี่เปิดกี่โมงอะครับ
เปิด6 โมงค่ะจนถึงบ่าย
6 โมงเช้าอ๋อทุกวันไหม
3 ทุกวันค่ะ
อ๋อดีชอบมากเลยเพิ่งมาครั้งแรก <laughs> ตรงนี้เรียกว่าถนนอะไรฮะแต่ว่าถ้าจะมาน้องช่วยแนะนำถนนราชพฤกษ์มันอยู่ช่วงไหนอะ
ถนนราชพฤกษ์อะค่ะ มันจะอยู่ช่วงรัตนาธิเบศร์ค่ะ
ช่วงรัตนาธิเบศร์ใช่ไหมถ้ามาตรงนี้ก็ร้าน
ใช่ ฝั่งขาไปพระราม 5ค่ะ
ขาเข้ากรุงเทพ
ใช่ค่ะ
ก่อนถึงพระราม 5
ใช่ใช่
นี่ครับ น้องแนะนำร้านชื่ออะไรยังไงนะที่นี่
ชื่อร้านอาหาร Good Morning อะค่ะเปิดตี 5ถึงเอ้ยเปิด6 โมงจนถึงบ่าย 3อะค่ะทุกวันใช่
ถึงบ่ายสามทุกวันอาหารก็จะมีทั้งข้าวต้มเมื่อกี้อะไรก็
ใช่จะเป็นอาหารเช้าเน้นเป็นพวกอาหารเช้าหลักๆก็คือพวก
ครับ
American breakfast ออมเล็ตเซตพวกแซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี
อ๋อ อืม
พวกข้าวหน้าไก่
อ๋อ
ข้าวต้มที่เป็นเซตเหมือนข้าวต้มกุ้ยอะไรค่ะพวกผัดผักบุ้งไข่เจียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม งั้นมื้อกลางวันก็ยังมาทานได้
กลางวันได้มีพะแนงค่ะแล้วก็มีไข่พะโล้
อืม เพราะว่าปิดตั้งบ่าย 3ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วมีพวกผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วในส่วนของกาแฟเมื่อกี้กาแฟอะไรกาแฟเวียดนามเหรออร่อยมากเลยเป็นสไตล์
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นมีแก้วมีหยดหยดลงมา
ใช่
เป็นกับส่วนที่นี่ขายกาแฟของอะไรอะฮะถึงว่า
เป็นเมล็ดกาแฟนำเข้าจากเวียดนามอะค่ะนมข้นก็เป็นของเวียดนามที่โชว์อยู่ด้านนู้น
อ๋ออร่อย อ๋อเข้มข้นมากแล้วเบเกอรี่นี่มีเห็นมีอะไรครัวซองอะไรก็มี
อ่า ใช่ค่ะมีครัวซองแอลมอนด์ครัวซองเนยสดแล้วพวกแยมโลพวกอะไรพายบลูเบอร์รี่
ครับ อ่า แล้วเห็นโฆษณาข้างหลังนี่ฮอกไกโดอันนี้คือ
ใช่ค่ะ คือ
เป็นขนมเค้กของญี่ปุ่นเลย
ญี่ปุ่นนะคะนมของญี่ปุ่นใช่
อ๋อ อ่างั้นเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับเพื่อนๆดู นี่
705 บาท
705 บาทอาหารราคาไม่แพงอ่ะเนี่ย4 45 30 60 บาท เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ราคาไม่แพง30 บาทเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยผมทานไป2ชุดที่เพื่อนๆเห็นนะทาน2รอบอ่ะ705 บาท โอเคครับเดี๋ยวเอาตังค์จ่ายเขาก่อนครับคิดตังค์เป็นที่เรียบร้อยฮะร้านนี้เขาน่านั่งมากครับ ผมกับครูตั๊กก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเรายังมีเวลาเหลือก่อนที่ไปภารกิจนะ ไม่ไปไหนละนั่งเล่นมันที่นี่แหละแต่เมื่อกี้เขาคิดตังค์ไปแล้วฮะผมก็เลย ขอเขานั่งต่อเขามีไวไฟบริการ Wi-Fi แรงด้วยฮะ นั่งตัดต่อคลิปต่อเลยครับ แล้วก็เนี่ยฮะ อันนี้เป็นฟินกาแฟก็เป็นกาแฟตัวเดียวกับที่ผมทานร้อนเมื่อกี้เนี้ยนี่ยังไม่ได้ดูดนะมันเป็นกาแฟเข้มข้น ผมก็เลยสั่งเข้ามานั่งทานตรงนี้อีกนะฮะ Good Morning Coffee นี่ฟินกาแฟกาแฟจากเวียดนามรสเข้มข้น นะมันก็เลยไม่เต็มแก้วนะแต่เขาเป็นอย่างนี้เพราะว่าความเข้มข้นของกาแฟ แล้วก็จะสั่งแล้วจะช้าหน่อยนะเพราะกว่ามันจะหยดลงมาได้ นะฮะถ้าไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องคนมากครับ งั้นคลิปนี้ของร้าน Good Morning Cafe อาหารเช้าอันเป็นร้านที่ประทับใจน่าจะเป็นร้านโปรดของผมได้เลยนะฮะคงจะต้องมีคลิปอีกนะคุณโอเคไหมเดี๋ยวเราวันหลังเรามาอีกยังมีอีกหลายเมนู นั่งสบาย
ค่ะ
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยนะคะราคาไม่แพง
ราคาไม่แพง เจอกันคลิปต่อไปครับ
ถ้าเป็นข้าวต้มก็30-40 บาท
น้ำตกเย็นสบายนู่นนะฮะตรงนั้นเป็นน้ำตก เสียง ฟังเสียงน้ำตกไปเพลินๆนะไม่ไปไหนละนั่งทำงานต่อฮะอีกสัก2 ชั่วโมงค่อยไปงั้นเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับพี่โดครับ สวัสดีครับพี่บ๊ายบายไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย